And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับภารกิจเปิดแพ็คตามล่าตัวในฝันก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆไม่ว่าจะมีแพ็คไหนมาก็ตามนะครับบางทีก็เปิดแพ็คใหม่บางทีก็เปิดแพ็คเก่าบางทีก็เปิดควบสองแพ็คนะครับคลิปนี้นะครับเราจะเปิดควบสองแพ็คแต่ว่าแพ็คแรกที่ต้องการคือเป้าหมายหลักเนี่ยต้องมาให้ได้ก่อนนะครับผมเอาแพ็ค Epic ก่อนนะครับก็คือแพ็คนี้เลยกำลังจะหมดเวลาวันจันทร์นะครับแพ็ควันจันทร์นะครับผมตุลิยงตูรามครับอันเดียปีโลแล้วก็ริคาโดแฟรี่นะครับผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดเป็นแพ็คที่แบบได้รับความนิยมหรือเป็นตัวที่น่าเปิดนะครับมันก็จะมีการเปิดเรื่อยๆทั้งสัปดาห์แหละครับผมเดี๋ยวผมคอยดูเลยนะครับในช่วงวันสุดท้ายเนี่ยจะมีคนเอามาโพสต์เยอะเลยนะครับว่าวันสุดท้ายแตกวันสุดท้ายแบบนู้นวันสุดท้ายเกลือมีคนเปิดนะครับใช้เคสวันสุดท้ายนะฮะ <laughs> ก่อนแพ็คหมดอ้าวนี่เปิดไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตัวนะครับเป้าหมายหลักๆยังไม่มานะครับก็คือตูรามกับปีโลครับผมขอสองตัวนี้ก่อนนะฮะตูรามกับปีโลนะครับถ้าตูรามกับปีโลมาปุ๊บนะครับผมเราจะเบนเข็มเอาทองที่เหลือไปเปิดแพ็คฟานไดกับซาร่าเอาได้ว่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ทองที่ทรงคุณค่าครับผมผลลัพธ์จะเป็นยังไงไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมจุ่มแรกครับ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 แตกสองเลยหรือเปล่าเป็นไปได้นะมันเป็นไปได้นะมันเป็นไปได้นะมันเป็นไปได้นะ ซี เอฟ ซี เอฟ ก็ไม่ใช่สิครับ ไอช่วงที่มันโหลดอ่ะผมมีความเฮ้ยได้นี่หว่า ยืนแปดครับยืนแปด ยืนแปดครับมาปีโลมาตูรามมาอันนี้ลูกใช่ไหมเนี่ยอันนี้มาคุสตูรามใช่ไหมที่ยืนอยู่เนี่ย อ๋อนึกว่าจะเชิญพ่อมาครับผม <laughs> นึกว่าลูกจะมากับพ่อปีโล ทีแรกก็มาหล่อๆไปเลยปะล่ะเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้ลูกมาใช่ไหมแม่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเมื่อกี้เป็นมาคุสตูรามแล้วแบบขอต้อนรับท่านผู้ชมคุณพ่อของผมเอง <laughs> ถ้าเกิดมาคุสตูรามมาแล้วก็แบบยกมายกมือโบกต้อนรับพ่อนะลิยงตูรามมาปุ๊บนี่ฮาเลยนะเป็นช็อต moment ที่แบบไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับผมเออสองคนพ่อลูกจะอยู่ในแพ็คเดียวกันแต่ว่าอันนี้เป็นการ์ด standard นะครับอ้ามาแล้วจ้า อันเดียปิโลครับผมนี่หนึ่งจุ่มแตกเลยปะล่ะจุ่มต่อไปก็แตกอีกอะตูรามแตกอีกอะมาโคตรไวบอกเลยนะครับผมดวงคนเราไม่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ดวงแหละผมเอ้ยมันก็คือดวงแหละแต่หมายถึงว่าผมว่าไม่มันไม่มีอะไรตายตัววัดแหละครับสุดท้ายมันมันดวงอยู่ครั้งต่อครั้งอะนะไม่ใช่ว่าเออแพ็คนี้คนเปิดได้เยอะหรือเปล่าแพ็คนี้ rate ดีหรือเปล่ามันวัดไม่ได้หรอกครับนะผมว่ามันเกิดมันขึ้นอยู่กับครั้งต่อครั้งในการเปิดเนี่ยจุ่มต่อจุ่มเนี่ยไอ้จุ่มเนี้ยจะเป็นยังไงอยู่ที่ดวงล้วนๆนะครับมันไม่ได้เป็นภาพรวมว่าเออแพ็คนี้คนเปิดได้ดีหรือได้น้อยอะไรเงี้ยนะครับผมไปเลย อันนี้ตุลามาจริงๆนะตุลามาจริงๆครับขอตุลามาจริงๆจบสวยๆเลย ซี เอฟ เฮ้ยยืนเก้าว่ะ ยืนเก้าไม่ใช่ว่ะ เบอร์สิบซะด้วยสีไม่เปลี่ยน แหม นึกว่าโรนัลโด อาร์ ไนน์ <laughs> โอ้โห ยกขบวน standard มาเลยครับผม จะสลับแพ็คไปซาร่าก็คันมือแต่ว่าคือบางทีเดี๋ยวเราไม่รู้ไงว่ามันจะออกตอนไหนอะเราไม่รู้อนาคตนะครับ เราคาดการณ์ไม่ได้ว่าดวงคนเราในการเปิดแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละคาเนี่ยมันจะเป็นยังไงถูกปะนะครับ เราก็อยากจะสลับแหละบางทีถ้าเกิดถ้าสมมติว่าเราตั้งเป้าไว้สองแพ็คเราสลับไปสลับมามันก็สนุกดีนะ แต่เนี้ยเราเอาเป้าหมายหลักก่อนนะครับผมก็คือแพ็คนี้ก่อน Epic ก่อนเออผมก็ผมก็ชอบ Epic มากกว่านะครับสมมุติว่าเรามีงบจำกัดเนี่ยผมก็จะเลือก Epic มากกว่านะครับเออไปตูราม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  ตูรามกับปีโร่รีวิวไปแล้วนะครับในช่องบอมสกี้รีวิวตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับผมไปรับชมกันได้นะครับในช่องบอมสกี้รีวิวนะจ๊ะตูราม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 เฮ้ย ยืนเก้า standard เบอร์สิบ เอ ซีมิลาน ลาฟาเอลเลอา เฮ้ยไหนบอกว่าตูรามจะมาต่อไปไงวะ อย่านะกำลังดีเริ่มต้นดีเริ่มต้นดีอย่ามาตายตอนจบนะเว้ย <laughs> อย่ามาตกม้าตายเริ่มต้นดีอย่ามาตกม้าตายนะจ๊ะ แพ็กจะหมดเวลาอีกวันเดียวอีกสองวันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็เช้าวันจันทร์นะครับใครรอเก็บไว้เปิดชั่วโมงสุดท้ายของแพ็คบ้างครับผมเอ๊ะมีใครเปิดเบเบโต้บ้างปะเนี่ยแม่อย่าให้พี่แกเหงานะเปิดแกสักร้อยหนึ่งก็ได้นะ <laughs> ห้าสิบตัวเองนะเว้ยเฮ้ยมาตุราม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 มาเลยมาครับร้องอะไรก็ไม่รู้ฮึบ ซี บี ยืนเก้าอันนี้เป็นอินเตอร์หรือเปล่า เฮ้ยมาโอ้โหแฟรี่ครับริคาโดแฟรี่ โอ้โห แม้เป็นตุลามจบเลยเนี่ย เฮ้ยแต่ตัวนี้บางคนก็ว่าดีเหมือนกันนะครับแต่แต่มันก็แค่แบบยังไงอะคือส่วนสูงอะพอๆกับตูรามนะครับภาพรวม stat จริงๆก็สวยนะก็สวยแต่ว่าทุกวันนี้มันมีตัวเลือกเยอะไงมีตัวเลือกเยอะหลายคนพอพอแบบพอมันใกล้เคียงกันก็ไปดูเรื่องอื่นนะครับเรื่องของค่าจัมป์เรื่องของ heading เรื่องของ skill พิเศษเนี่ยถึงแม้ stat ถ้าดูแบบองค์รวมจะใกล้เคียงกันหรือส่วนสูงใกล้เคียงกันก็ตามนะครับผมริคาโดแฟรี่ฮะอ่ะได้มาหนึ่งแสดงว่าตูรามนี่น่ากลัวปะวะ <laughs> โอ้ยไอตัวสุดท้ายนี่แหละไอตัวสุดท้ายนี่แหละอืมจะน่ากลัวแล้วเป็นตัวที่ดีที่สุดในแพ็คหรือเปล่าเออเฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่าไปลึกอย่าไปไกลตอนนี้กำลังสวยๆตอนนี้กำลังสวยๆเอามาสามตัวสวยๆอย่าไปลึกอย่าไปไกลตุลาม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 มาเอารอบนี้แหละเอาทีนี้แหละฮึบ ดี เอ็ม เอฟ ยืนเก้า เอ ซี มิลาน เบอร์สามสิบ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อ เฮ้ย อย่านะอย่านะ กินตุตุกินตุตุอย่านะเว้ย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 ไม่เอาแบบนี้นะไม่เอาไปไกลกว่านี้นะจ๊ะไม่เอาไปไกลกว่านี้นะจ๊ะไม่เอาไปไกลกว่านี้นะจ๊ะ อธิษฐานครับผมหลับตานึกถึงหน้าตูรามครับเขาเคยทำคุณงามความดีอะไรไว้ให้กับยูเวนตุสแล้วก็ทีมชาติฝรั่งเศสเมื่อตอนบอลโลกประกบโรนัลโดอาร์ไนน์ได้อย่างจังหมับนะครับหลับตานึกถึงแล้วกดปล่อยมือครับผมและตูรามจะมาครับ เอลเพียง อาบีเฮ้ย สิบเก้า โอ้โหไม่ใช่โอ้โห เฮ้ย เห็นเสื้อดำๆเห็นเสื้อขาวๆลายพอยต์นึกว่าม้าลายมา แหมยิ้มแฉ่งเลย <laughs> โอ้โหตายถือว่าพักพวกเฮ้ยไม่เอานะเว้ยตูรามอย่าไปลึกนะเว้ยอย่าไปไกลกว่านี้นะเว้ยเจ็ดสิบเจ็ดตัวในตู้เท่ากับว่าตอนนี้เหยียบครึ่งตู้นะครับเหยียบครึ่งตู้แล้วนะครับมาเถอะมาเถอะทั้งคู่ มาหาผมหน่อย เพ้อไปแล้วเพ้อไปแล้วเดี๋ยวมีอะไรล้างเกลือป่ะวะไม่มีอะไรให้เปิดล้างเกลือครับเปิดจากข้างนอกบ้างดีกว่าเปิดจากข้างนอกบ้างครับผมเรากดเข้าไปปุ๊บไม่ต้องพูดเยอะนะครับกดเข้าไปแล้วเปิดกดเลยนะครับกดเข้าไปแล้วกดเลยนะครับ เจ็ดพันสี่ร้อย ทองใช่ไหมกดเข้าไปแล้วกดเลยนะครับกดเข้าไปแล้วกดเลยครับมาเอารอบนี้แหละ เอารอบนี้แหละกำลังดี จี เค ยืนแปดยืนเก้าโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่เป็นตุลามาเมื่อกี้จบเลยนะ ตุลามาเมื่อกี้จบเลยนะ ให้ตายถือว่าพักพวก ทุกครั้งที่เราจะกดสุ่มนะครับทุกครั้งที่เราตัดสินใจจะเริ่มเปิดแพ็คนะครับถ้าเราคิดมากๆเราก็ต้องสำเนียกไว้เลยว่า <laughs> สำเนียกเราก็ต้องคิดไว้เลยว่ามันต้องมีทั้ง worst case แล้วก็ best case best case คือจุ่มแรกออกเลยนะครับเอ่อ worst case ก็คือว่าไปก้นตู้เลยนะครับเราต้องเตรียมใจยอมรับว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอนะครับเนาะไม่ใช่ว่าแบบเปิดไปเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นแล้วก็ผิดหวังเสียใจเครียดนะครับผมทุกครั้งที่เราจะกดนะครับเราตัดสินใจเริ่มกดเราต้องทำใจไว้เลยฮะมันจะได้ไม่เครียดนะครับผมมันจะได้ไม่เครียดนะครับเพราะฉะนั้นเข้าใจนะแต่จะทำครับตุลามาครับเฮือ ยืนเก้าโห อุตส่าห์พูดดิพูดดี นี่แหละมันน่ากลัวไอ้ตัวสุดท้ายนี่แหละ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเนี่ยเจ้าปัญหาเลยแหละแล้วถ้าเกิดยิ่งเป็นตัวสุดท้ายที่เราอยากได้มากที่สุดนะ ห้าสิบเจ็ดตัวในตู้ครับขอให้เหลือทองไปเปิดฟันได้สักตัวหนึ่งนะ เนี่ยเอามาแทนได้เลยนะเอามาใส่ได้เลยเอามาแทนใครดีอะเอามาแทนใครดีอะจากทีมที่เห็นเนี่ยนะก็ต้องเป็นจอห์นโอชิอ่ะ <laughs> ใช่หรือเปล่า เล่นเซนเตอร์สามคนในกำลังดี มาทีนี้เถอะนะขอร้องนะพี่โคจ๋าพี่โคสุดหล่อคุณต้องชมเขาบ้างนะครับพี่โคสุดหล่อพี่โคใจดีพี่โครวยพี่โคหล่อด้วยนะครับพี่โคใจดีต่างหากนะครับสุดสวยรวย อีกต่างหากอาบี โอ้โห ยืนเก้าอีก จะเอาล่อๆซะหน่อยเฮ้ย มาได้แล้วนะมาได้แล้ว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  สี่พันเจ็ดร้อย ทองในตู้เหลือ สี่พันเจ็ดร้อย ตัวเอ้ย สี่สิบเจ็ด เฮ้ยทองพอนี่หว่าเพราะว่าเพราะว่ามีมีเปิดไปบ้างแล้วนะครับผมแต่เราไม่อยากให้แบบไปเหมาขนาดนั้นนะครับเออคลิปที่แล้วก็ทีนึงแล้วนะครับคลิปนี้ไม่ได้นะคลิปนี้ต้องกอบกู้ชื่อเสียงแล้วก็คืนมาให้ได้นะครับกอบกู้ชื่อเสียงมาสำหรับใครที่เล่นหลักๆใน Android นะครับผมเวลาเติมที่ร้าน iOS เนี่ยก็บางทีร้านก็คิวเยอะนะครับผมไม่ได้เปิดให้อะไรให้นะครับผมเนาะเวลาผมรับภารกิจมาก็ต้องเข้าใจนะนะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า <laughs> เราก็ต้องอวยพรนะฮะถ้าคุณจะเชียร์จะแช่งนะครับผมก็นึกถึงตอนที่เราเปิดเองด้วย <laughs> พูดอะไรครับผมไปเลยตุลามาได้แล้วจบนี้แหละจบนี้แหละตุลาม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  ซีบี โอ้โห เฮ้ยหรือว่าเราพูดมากไปวะ พูดมากไปไม่แตกวะ พูดน้อยๆดิ น้อย <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ เฮ้ยสามสิบเจ็ดตัวแล้วว่ะเฮ้ยลึกแล้วนะอย่างนี้ลึกแล้วนะลึกแล้วนะแต่ยังไม่เรียกว่าเหมาอ่าเออความว่าเหมาของทุกคนไม่เท่ากันแน่คุณอาจจะคิดว่าเหลือห้าสิบตัวก็คือเหมาแล้วเหรองี้เหรอไม่น่าสำหรับผมคือเหมาก็คือแบบว่าหมดตู้เลยอ่ะไม่มีเหลือสักตัว <laughs> อันนั้นเขาเรียกล้างตู้ล้างตู้เหมานะครับนิยามของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันด้วยตูรามครับอ่ะกดเข้าไปดูเขาเรียกว่าเช็คตูรามหนึ่งครั้งอ่ะเช็คตูรามอีกหนึ่งครั้งเช็คตูรามสองครั้งตูรามใส่เบอร์สิบห้าปกติเขาใส่เบอร์สิบห้านะทีมชาติใช่ไหมแต่อันนี้ใส่เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่าก็คือเช็คสองครั้งนะครับผมแล้วก็กดหนึ่งวิ หนึ่งวิไปเลยมา มาได้แล้วมาได้แล้ว ยืนก้าวอีกโอ้โห เบื่อพวกมึงยังย่องย่องยองเดินย่องย่องเดินย่องย่องมาเงี้ยสกอตตี้ แม็กทอมมิเน่ เฮ้ย อะไรวะ เราไม่มีทองจะเหลือไปเปิดแพ็กซาร่าแล้วเนี่ยใช่ป่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาทีนี้นะทีนี้นะทีสุดท้ายนะ C ยี่สิบเก้า เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองที่แปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเราได้อีกสามจุ่มใช่ป่ะเอ่อขอให้ทีนี้แตกแล้วเราก็เอาอีกสองจุ่มนะครับไปเปิดแพ็กซาร่าฟานไดนะครับแล้วก็ได้ซาร่าทั้งฟานไดเลยครบนะครับจบสวยๆ เรากู้หน้ากู้ตาหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นดอกนี้ต้องมาแล้ว ดอกนี้ต้องมาแล้วมา มา ฮึบอ้า อ อ้าวโห มาหาย่องมาไม่ได้ต้องวิ่งออกมามันต้องวิ่งออกมานี่ตัวหลอกนี่ตัวหลอกครับ โอ้โห นึกว่าจะต้องไปก้นตู้แล้วอันนี้อันนี้คือเหมาปะครับอันนี้คุณเรียกเหมาปะ <laughs> เกิดอะไรขึ้นท้องฟ้าปั่นป่วน <laughs> นายคือใครอ่ะ นายคือคนคนนั้นใช่ไหมคนที่เขาหากันให้ควัก <laughs> ยี่สิบเอ็ดอืมลินิยงตุลามน่าจะมาตั้งแต่ลูกมาแล้วนะเธอนะตอนลูกมาช็อตแรกคุณน่าจะมาโอ้โหเหลือ สองพัน ทองครับผมในตู้เหลือสิบเจ็ดตัวโอเคอ่ะโอเคสิบเจ็ดตัวนะครับอ่ะ สองพัน ทองนี้นะครับผมจะกู้หน้ากู้ตากู้ความหล่อมาได้นะครับผมเปิดได้ซาร่าหรือฟานไดสักตัวหนึ่งก็สวยแล้วนะเอาปะล่ะนะครับมา ขอสักตัวหนึ่งเถอะหรือไม่ก็สองตัวเลยเดินออกมาคู่กันเลยยิ่งดีครับผมกู้หน้ากู้ตาหน่อยครับ อย่าให้อายชาวบ้านเขา มา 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 ซี บี เสื้อแดงป่ะโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยขอสักตัวหนึ่งเถอะ ขอสักตัวหนึ่งขอสักตัวหนึ่งแพ็คเนี้ย แพ็คนี้ขอตัวหนึ่งแพ็คนี้ขอตัวหนึ่งกูหน้ากูตาหน่อยขอตัวขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งขอซาร่าก็ได้ฟันได้ก็ได้เดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันในช่องบอมสกี้รีวิวนะครับผมโมดบอยซาร่าลงคลิปรีวิวไปแล้วนะครับก็ไปดูได้ในช่องบอมสกี้รีวิวนะครับผมส่วนฟันได้เดี๋ยวรีวิวมาให้ในวันพรุ่งนี้นะ มา มา ขอตัวหนึ่งเถอะจุ่มท้ายละจุ่มท้ายละ หนึ่งสอง สามมา ฮึบ ฮึบ เฮ้ย โอ้โหมันเป็นอะไรกับแพ็คนี้วะเนี่ย ไอคลิปที่แล้วก็เติมแล้วเติมอีกเติมแล้วเติมอีกกว่าจะได้ล่อไปก้นตู้เลย เฮ้ย โอ้โหอ่ะยังไม่หมดความหวังครับผมตราบใดที่เสียงนกหวีดยังไม่หมดเวลาเหลือสองร้อยทองแล้วกดสองร้อยอาจจะได้ทั้งสองตัวเลยเนี่ย <laughs> ฝันเฟื่องไปแล้ววะ ไม่แน่เว้ยอันนี้ทองใน iOS ครับไป มา เอ็ม เอฟ ไม่ใช่แล้วอือหือสักตัวมันก็ไม่ให้ว่ะห่วงจังเลยวะ ขี้เหนียวขี้หนืดจังเลยเว้ย มา สุดท้าย เอ๊ะ โอ้ ไม่ถูกโฉลกกับแพ็คนี้หรือเปล่าวะไม่เกี่ยวหรอมั้ง <laughs> นั่นนะครับทุกทุกครั้งที่เราจิ้มไปนะครับเราก็ เราก็ดวงมา reset อยู่แล้วนะครับผมมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเออคนนี้ถูกโฉลกกับแพ็คนู้นแพ็คนี้ช่วงนี้ดวงดีมันมันขึ้นอยู่กับอืม คำนิยามนะครับผมผมว่าถ้าเกิดเราคิดตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับอยู่ที่ดวงในแต่ละครั้งล้วนๆเลยแต่ถ้าเกิดเกิดคิดบวกนะครับก็แพ็คนี้ก็จำนวนลดลงไปนะครับผมเหลือเจ็ดสิบแปดตัวนะครับในตู้ก็มีหนึ่งร้อยตัวมันทำให้ไปฝั่งฝันได้ไม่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 ยากกว่าแพ็คหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับดีที่มันไม่เป็นแพ็คสองร้อยตัวนะครับไม่งั้นเราท้อไปแล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันล่อตาล่อใจให้เราไปต่อนะครับโอเคครับก็ผลประกอบการวันนี้เป้าหมายหลักเป็นไปตามเป้าหมายนะครับผมแต่ว่าของขวัญที่แถมมาสำหรับ Show Time นี้ทำไมไม่ให้มาสักตัวนึงว่านะครับเป็นคุณจะไปต่อหรือเปล่าสำหรับแพ็คนี้นะครับโอเคครับประมาณนี้ฮะใครยังไม่กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมสกี้รีวิวครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm.